แน่นอนครับ
Of course, nobody expects a catastrophe like that to happen,
ว่าภาพเหตุการณ์เหล่า นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
but sometimes accidents are inevitable.
แต่บางครั้ง อุบัติเหตุก็เป็นสิ่งที่หลีก เลี่ยงไม่ได้
Statistics show us that fifty-seven percent of car accidents caused by tyre failure.
จากสถิติพบว่าห้าสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ของอุบัติเหตุ ทางรถยนต์มีสาเหตุมาจากยางไม่ว่าจะเป็นยางรั่วยางแตกในที่คับขัน
Air leakage, bursting of tyres due to critical failure.
โดยเฉพาะ ยามวิกาลซึ่งน่ากลัวมากใช่ไหมครับ
At night time this can be particularly frightening. Would you be interested if I told you that nowadays we have a tyre that never deflates?
มันจะ น่าสนใจไหมถ้า ผมจะบอกว่า วันนี้ เรามียางที่ ไม่มีวันแบนแล้วล่ะครับไม่เชื่อใช่ไหม
I knew you wouldn't believe me.
ครับลองดูนี่ครับ
Come on, take a look.
Bennett ยางไม่มีแบน